โอ้โห
ยังต้องใช้อัน
เอ็กเต็มจอ
ไอ้เหี้ย
นี้แล้วว่ะ บอกแล้วเปลี่ยนฟิลเตอร์อันนี้ยังอันนี้ห้องห้อง
โอ้ย
บอกอุ้ย
โอ้โหลูก
<laughs> ทั้งหมดมันเจ็ดสิบห้าห้องมั้ง น่าจะประมาณสามชั่วโมงเราลงเสร็จอะ
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
พี่ละกอตตี้ก็ตายแล้วก็จับจอไปหลมชายมา
เออเอา เอางั้นไหม ไหนดูวัดก่อน
แล้วมันได้ rarity ใช่ไหมอ่าวิ่งเข้าไปตายเลยไป
โอ
ห้องละนาน
้วัดฟับกัน
วางห้องเสร็จแต่ยังไม่ได้อัปเกรดแค่นั้นเอง บางห้องก็มันก็ไม่บางก็หลายห้องอยู่
ไอ้กูออกไปเอาใจหมาได้ปะวะ
นะวิ่งไปห้องขวาเนี่ยก็ตี้ ไม่ไม่ต้องแล้วไปเลย
นะตรงตรงตรงไปเลยตรงไปถ้าจะไปตายแล้วจับ เนี่ยจะจับหน้าจับกล้องอ่ะ อย่าโคตรถึก เฮ้ย
อันนี้คือ
เฮ้ยใครเดินบังหน้าประตู เฮ้ยตาย
ที่อุกกาบาตตาย
เหี้ยพี่โคตรถึกเลย
พี่ดูของ drop ดี
ปิดฟิลเตอร์ก่อน
ไม่ไหวกูตาย
เลขฟิลเตอร์ของน้อยแล้วนะ
เฮีย
กด
เฮ้ย
อี เอส ซี เกิดได้เรื่อยๆพี่
ล่ะคืนชีพ checkpoint ใช่ไหม
ใช่อี
respawn respawn อ่า
เอส ซีแล้วซับรีใช่ใช่ใช่
ก็ว่า
โอ้โห
ยังต้องใช้อัน
เอ็ก
ไอ้เห
นี้แล้วว่ะ
เต็มจอี
ย
บอกแล้วเปลี่ยนฟิลเตอร์เตือนแล้ว
ไม่พี่เปลี่ยน
มีฟิลเตอร์อีกไหม
ไม่รู้ว่า
แล้วแต่เอ็กเต็มจอเลย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เอ็กเต็มจอมีมี
ไม่รู้ว่าแต่ปิด
มีฟิลเตอร์อัน
ไม่
แล้วอ่ะ
อื่นไหม
ปิด X ไปเลยฟิลเตอร์ผมอ่ะ
ตอนเนี้ย
ผมปิด X หมดเลยผมไม่เปิดเลยเปิดแต่ดีไวซ์อ่ะ
ไม่เปิดเลยฟิลเตอร์อ่ะ
พี่ลองเดินเก็บเล่นๆก็ได้นะอุ้ย
<laughs>
จริงๆนะ
นี่ไม่เก็บได้ไหมอ่ะ ดูดิ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮีย อะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
อันนี้ยังอันนี้ห้องห้อง
โอ้ย
บอกอุ้ย
โอ้โหลูลูกไม่หยุด
<laughs>
ไอ้เหี้ยเปิดแต่ดีวายได้ปะ
ใช่กูก็เปิดดีไว
มึงเอาฟิลเตอร์มึงมาให้กูดิ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจบห้องนะเดี๋ยว
โอ้โหเหี้ย
ว่าอย่า
กูมองไม่เห็นบอส
แป๊บนึงพี่พี่ต้องช้านิดนึงพี่มานาผมรีไม่ทัน
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเอาฟิลเตอร์ให้กติก่อนเดี๋ยว
เพราะผมชามชามจะกินมานาตัวผมอะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งลาก
แล้วมันจะเพิ่มราริตี้
เพิ่งลากมอนนะเดี๋ยวสวบ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่จะมีเพิ่มอีกร้อยหนึ่งแล้วป่ะก็ตี้แล้วพี่ปล้นของนายแล้ว
แล้วประเด็นคือมองไม่เห็นอะไรเลย
เอ๊ะสุดแล้วเส้นเนี้ย
ต้องใส่แว่นเล่นว่ะตาจะบอด
นี่ยังไม่พักอีกลีกอีกเหรอยังครับ พี่วัดเพื่อนผมเพิ่งทำเสร็จอะมาดูดิพี่
ต้องปิดเอฟเฟกต์สกิลเล่นพี่
โคตรเวอร์ แล้วไปไหนกันแล้ววะ
ไปไหนอะก็อยู่ในดิสนี่ไง
ไม่ <laughs> พี่ว้าไปไหนกัน
เออ มึงอยู่ไหนอะ ก็มาห้องแรกไงห้องแรกอะ
ห้องแรกซ้ายมือ
จะทีพีไปยังไงวะ
เลือดแม่งดีหกสิบล้าน
โอ้
หายัง
โอ้
เลย กูแรก เครียด
โอ้โห
มีดอกทิ้งทิ้งท้ายด้วยเหรอ
เฮีย พี่รัฐดูนี่นะพี่รัฐ
อู้
โอ้ โอ้ย
ไอ้เฮีย
ไม่เพ้อยังไงไหววะพี่
เออ
ไม่เฟ้อยังไงได้เออ
เว้ยตาย
นี่คือถ้ามีเด็กวัดมาเดิน
เฮ
เฮ้ย
เก็บ X
้ย
ไปแลกให้อีกนี่คือ
ไม่ไหวอ่ะ
ช่วยโอ๊ตด้วยช่วยโอ๊ตด้วยช่วยโอ๊ตด้วย
อีกบานเลยนะ
ไอ้เหี้ยไม่เวอร์เกินไอ้สัตว์
จริงถ้าเก็บ X เก็บ C อ่ะ
ใช่ต้องมีนะเด็กวัดอะ
ช่วยโอ๊ตเด็กวัดด้วยจะตาย
<laughs> สภาย่ามเลย
กลับบ้านเหรอ
เฮ้ย
ห้องอยู่ไหน
เฮีย พอเงี้ยถึงเลิกเล่น มันเดือดเกิน วัดพี่ฟับ โอ้โอ้
มีใครเห็น mirror ไหม
มิลเลอร์ไม่ drop เลยวะ ถ้าเตอร์เอาตัวลาลิตี้มาวิ่งแล้วใช่ไหม
เริ่มไม่มา
ได้แล้ว ดูกันดีๆนะพี่
ไม่ฟิลเตอร์มันโชว์
มันอาจจะ
ไปยาว
ไหมตอนเนี้ย
แอบดรอป
ๆโจ
โชว์ดิโชว์ไม่มีชิลเตอร์ไหนปิด
โชว์ mirror อะ
หรือต้องทำเสียงมิลเลอร์แยกไว้
เออ
แต่เขาว่าเสียงเสียงไม่เหมือนกันนะมันจะมีหางเสียงนะ mirror ตก
เอาเสียงพี่
เพื่อนเหรอ
mirror ตกแล้ว
แบบปิ้ง
เก็บด้วย
เดี๋ยวนะหามอนห้องนี้ไม่เจออีกตัวนึง
พี่ไว้ดอกงานกับเอ็ก ต้องต้องเดินสักเต็มตี้อ่ะ มอนก็น่าจะโหดขึ้น
พี่ว่าพี่ว่าประมาณพี่ว่าสามคนกำลังดีไป จากที่เคยเรา
ถ้าลองเต็มตี้นะพี่
คนห้าคนสี่คน
มันน่าจะแบบ
เยอะไป
ใครใครเบียดหน้าประตู
รีวาย drop รัว
มันเยอะไปก๊อตเคยลองแล้ว
ลงกันหกคนไม่ไหว มาลงกันหกคนนะที่กูดูอะที่มันสตรีมเมอร์
ๆแล้วแล้วเป็นไง
ที่กระจก drop อะ
เออ อยากลองหกเหมือนกันว่ะ
ไม่ไหวดิ ตีไม่ไหว
ต้องมี damage สักสองคน
อุ้ยสามเม็ดเลยเหรอ ตัวเดียวอ่ะ เฮีย
แต่ไม่ทันแล้วดิ damage ไปกับ เป็น ดี วาย หมดแล้วดิ
กูออกไปเอาใจหมาก็ได้นะเนี่ย ลืม
ไหนมันอยู่ไหน
คือดีวายที่เก็บได้ตอนนี้ก็คือให้ให้หมดเลยใช่ไหมให้ทุกคนเลยใช่ปะ
ให้ไปทำอะไรเอาไปใช้ปะล่ะ
ไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ย ใช้ซื้อข้าวกินดิใช่ไหมพี่บอย
รออะไร เตรียมตัวแล้วเด็ก
ขายแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ย
กูจะฟาร์มเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย
ได้อยู่เม็ดละศูนย์จุดหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ย วันนึงก็ได้เท่าไหร่แล้ว
พันร้อย
เออเหี้ย
พันเม็ดนี่เยอะอยู่นะ
ขนาดนี้แล้วเปียมันยังไม่ตกเลยอ่ะ
ยิ่งหายิ่งเฟ้อไม่ไหว
ปอยผมมันยังไม่ตกเลยคิดดูดิ
เฟ้อดิพี่ดูดิ
นายว่าไง
จริงพี่
ขนาดนี้ปอยผมยังไม่ตกเลย
แต่เดินเดินคนเดียวปล่อยผมดรอปนะตีบอสโง่อะ
มันต้องมีปอยมาดิ
อุ้ยห้องนี้กี่เม็ดอะไอสัตว์นับดิ
ถ้าทำตัว rarity สามคนเดินด้วยมันจะเป็นไง ทะลุเหรอ โอ้ยผมไปรอ
ได้ตัวเดียวอยู่ดีเนี่ย
เหรอ
อืม มันไม่ได้คูณนะ
นึกว่าคูณ ใช่เหรอเป็นเล่น PoE หนึ่งเลยเหรอครับ หนุกหรอกนะ
โคตรแหลก
ผมไม่ชอบ PoE หนึ่ง ปรับภาพกากได้ปะ
เนี่ยกูกากสุดไม่รู้จะกากยังไงแล้วกูยังแหลกอยู่เลย
<laughs>
อ้วกไอ้เหี้ย
เหี้ย
เวียนหัวกับเหี้ยเนี่ย มันใช้ใช้เวลาลงเท่าไหร่วะรอบนึง
ก็สิบห้านาทีมั้ง เอ้าไหนอะ
นี้น่าจะครึ่งชั่วโมง
ไปถึงนี่สามนี่ครึ่งแล้วสามสิบห้องแล้ว
คือมอนแลทุกตัวมี ดี วาย เลยเหรอไอ้เหี้ย ดูมาดิ
เฮ้ย
<laughs>
ห้องมุมห้อง
กดเหรอ
ผมไม่ได้ลอกผมให้ เอ ไอ มันเจนให้พี่โอ้
นี่ไงใครเอาไปใส่ปะ
เอฟ วีเบลเยสเฮทันเตอร์ดรอปครับ ใครเลยเนี่ยใครที่มันไม่มีเข็มขัดอะ
กดเอาเน็ตเอาใบส่องมาดิ
กูไม่ได้เอามา <laughs> โอ้
กดกดหาดิเน็ตกดเน็ตหา
เบิ่ม เหี้ยคอมค้าง พี่เบียวดูดิพี่ พี่เบียว อุ้ยค้างจริงแหลกจริงเฮ้ย ไปหากดเด้อ
เจอไหมใบส่องอ่ะ
ไม่เจอไอ้เหี้ย
เอ็กเยอะกว่าใบสองอีกไอ้เหี้ย
ผมมีเดี๋ยวผมโยนลงพื้นให้อะปะ
ตรงตกปกครับตกปก ไม่ต้องไปครับอยู่นี่ก่อน
โอ้
โอ้ย
โอ้ยรัวรัวรัวเป็นปืนกล
โหอะไรครับเนี่ย
เหี้ย
เอาให้เอาเฮฟวี่เบลใครมีใบส่องอ่ะเอาใบส่องอ่ะ
เอวีเบล คนละเอวีเบลไอ้เหี้ยเนี้ย
อันนี้แหละ
ไม่อีอี
นี่อันนี้ตรงกลางห้องนี่
มึงเห็นอีกอันไหมข้างๆห้องอ่ะกูเก็บขึ้นมาไอ้สัตว์แม่งหลอกลวง ชัตเตอร์ไปส่องดิชัตเตอร์
เข็มขัดนักมวย
อะ
มีที่ส่องไหมอะสกอร์พี่ไม่มี
มีมีแต่มันหายไปไหนแล้วไม่รู้พี่ผมไม่ได้ใช้ทวิตเตอร์พี่สมชายเด้
พี่ไม่อยากกดว่า
<laughs>
อยู่กับพี่อยู่กับพี่มาชัตเตอร์ เทรดเทรดชัตเตอร์เทรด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 
จัดไปครับอีกหนึ่งปักไม่ไม่ไม่ต้องปักห้ามปักครับพี่ พี่มาสายนะ
โอ้ยสามลู
โอ้ย
อุ้ยสแตทเกือบตันสามเก้าสามสี่
โอ้ยขายได้หนึ่งกระจกน่องเอาไป
ไม่ออก
ต้องขอรับกันดี ติดกับพี่ดิ
ใครเอาไปใส่ไหมพี่
ชัตเตอร์เอามาดิ อยู่ไหนวะน้องอยู่ไหนวะ
เดทพี่ผมอยู่กลางห้อง
ใช่บอลอะไรหรือบอสเนี่ยไอ้สัส
เอ้ยกดผิดอุ้ย ค้างเลย โอ้โหอันใหม่แม่งดีว่ะ Headhunter รู้สึก feel แบบกลิ่นออกจากโรงงานเลยอะ
ไม่เหรอ
ใช่พี่พี่ลองป่ะแม่งโคตรดีอะ
กดกดอัลเทอร์เนตเอาคอลัมน์มาคอลัมน์ดิ
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา ไอ้เหี้ย แล้วกูมีใจหมานะแรงกว่านี้อีกเนี่ยเฮีย เพิ่ม เพิ่ม ไม่ตบยุง
โอ้
อุ้ยอันนี้ก็ drop เหรอ โล่ เข้าหลังบอล ใช่โอ้ ช่วยกูด้วยบอสอยู่นี่เพื่อน
อุ้ยลิง
แป๊บนึง
กูจะตายห่า อือ ตีบอสไม่เข้า
แล้ววิ่งเข้ามาในห้องนี้ดิ
มันอยู่ไหนวะอีกตัว แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนแป๊บนึงนะ
นั่นละ เก่ายังเจ็บแสบนะ รู้อ่ะ
หมดละห้องยาหมดละ
น่าจะถึงสักร้อยเก้าสิบอยู่มั้ง
หิวปะวะ อ้อ
เนี่ยเหรอ ไอ้ตบยุงเอาไปวาวเหรอ
ไม่เป็นมินเนอร์เหมือนกันนะมินเนอร์คอมมินเนอร์เหมือนกันเด้อ
ใช่เหรอพี่ไม้ตบยุงอะนะ
อืม
วาวคาเคออสเนี่ย
อืม
แล้วผมผม
คาราเคออสอะ
ผมดวงดีด้วยดิ ใครมีวาวมั้งครับ
กดหาดูดิ
กดอัลเทอร์เนตเก็บเลยเยอะแยะ
<laughs> ปั๊บ เหี้ยอันไหนวะนี่ไง
เตอร์ฮันเตอร์ดรอป
เจอแล้ววาว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก
ผมโชว์ทุกอย่างเลย X C เก็บอะไรไม่ได้เลย
เล่นยังไง
ผมปิดเลยผมปิดไม่ได้เปิดเลย
เป็นเน็ตไว้เหรอ
แซดไว้เลย
กด Z ปิดไว้เลยอะ
แล้วเสียงไม่บึ้งบังบึ้งบังบึ้งบังเลยเหรอชัตเตอร์
ใช่พี่ นี่ผมเปิดแค่ X C D Y หน้าขาวเลยนะ แต่ X แม่งเยอะเกิน
นี่เกลื่อน คือถ้าเก็บ X ไปแลกเป็น ดี วาย ก็แบบได้เยอะอะ
ได้สักสอง ดี วาย
โอ้ยพี่ว่าเกินว่ะน้อง
พี่เก็บปะล่ะ
ไม่เก็บ เหนื่อยดิ
<laughs>
เก็บทำไม
<laughs>
มีมีสามชั่วโมงแน่ๆอ่ะถ้าเก็บเค้กด้วยอ่ะ เฮ้ยดับอีกเส้นแล้วฮันเตอร์อ่ะ
เนี่ย
เอ้ากูเข้ามาคนเดียวเลยเนี่ยน้องกูอยู่ไหนวะ
นี่เดี๋ยวเข้ามาแล้ว
จุดอะไรไม่รู้เต็ม minimap อะ
เออ
อุ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะอ๋อ
เอาไม้หนึ่ง
ที่มันลงหกคนเพราะว่า
ไอ้เฮียแค่มอนแบบมอนปกติกูยังตีไม่เข้า เหลือเชื่อ
เหี้ยง่วงนอนเลยว่ะเวียนหัวไอ้เหี้ย
เวลขึ้นเยอะไหม ยังไม่มีใครเวลร้อยนี่ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะลืมดูอ่ะ ตายไปสองรอบ
พี่บอยไปไหนนี่
พี่บอยหลุดไปแล้ว
<laughs> หลุดไปเลยเหรอ
หรือเน็ตดับ
ดี
<laughs>
หลุดดิ
<chuckles>
โอ้โห
ไม่อะไรอ่ะ
พี่ไปกด อัลติเนตหรือเปล่า
ไม่ได้กดอดิเรกอะ
อย่าไปหากดเด้อ ซี พี ยู วิ่งแรงเด้อ
มัน กดได้พี่แต่พี่ต้องไปนั่งทำฟิลเตอร์ที่ว่าถ้า item ไหนไม่โชว์อะให้มันลบออกจากไอ้นี่ไปเลยลบออกจากจอไปเลย
แม่ง
แล้วมันจะกดได้
ไม่ต้องกดอะดีแล้ว เครียดเลย
ของผมกด Alternate กับกด Z คือเหมือนกันเป๊ะเลยแค่โชว์ฟิลเตอร์ เพราะว่า item ไหนไม่โชว์คือลบออกไปเลย
แต่ว่า
มาผิดทาง
โอ้โห อีกหลายห้องเลยเฮีย
เจ็ดห้อง
เกมแคสเลยเหรอ วุฒใช่แต่เนี่ยมันโหลดโคตรนานเลยอะ
ดึง
ห้องท้ายละ เฮียเฮ้ยขอออกก่อนขอออกก่อนขอออกก่อนอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะขอออกก่อน ขอไปปิดวัดก่อน
เออผมจะโดนขังอยู่นี่ไหมน่ะ
โอเคออกเลยออกเลยผมล็อกละ ถ้าลงไปตีคนหัวห้องต้องออกก่อน
อ่ะสุดท้าย
เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสิบหก ดี วาย
นะ
อ้วกเหี้ย
เนี่ยผมเป็นสกอตตี้
ห้า
ไม่รู้
ดีว่าไหมมาห้าสิบห้า
กูทำไม้ตบยุงก่อน
สิบสิบห้า ร้อยเก้าสิบหกดีวาย
โอ้ยจะจะเต้ยมีสกอร์ในคลังไหม
มีในตัวพี่อ่ะเดี๋ยวผมโยนให้
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบหก
ผมโยนละ
อุ้ยเยอะนะ
โยนไปหน้าเอาวาพี่
เอาที่มาผมหน่อย
ได้แล้วครับ ได้พี่แป๊บนึง